เกิดเป็นมาน่ะไม่ดีไหนพี่น้องเอ้ย ในในวันนี้มาแล้วก็ร้องเพลงจะเพลงที่ปะ มาได้ร้องเพลงไง นี่อามานี่นะก็หมอไม่มาในวัดตองยาวตุกตัวปะ เป็นเรือเพลงนี้เป็นเพลงฉบับมามา เออโลโก้ไม่ต้องเล่นเพราะเป็นอาจารย์นักดนตรีเป็นเล่นแบบมามาเล่นไม่ตุก เขาเรียกว่าเพลงแบบมามานะนั่นเลยในเป็นเรือเพลงแบบมามาพอคนเลวก็ด่าว่าเลวเหมือนมา อยากอีถามว่าหมาทำเลวตรงไหน เรื่องเผือดไม่เสือกไม่เคยละเกือกควงน้ำใคร อ๋อแค่ได้พอทีมาเปรียบกับหมาได้ไงคิดแล้วน้อยใจเหลือแสน เกิดเป็นมาไม่บ้าเมามัวไม่ทำเงินบาทให้ลอยตัวไม่ชั่วเหมือนกับผู้แทน มาว่ามาใส่แล้วละไอ้พวกไทยแลนด์กินอยู่ยากจนกันคลอนแคลนเพราะเลือกผู้แทนที่ไร้น้ำยา เกิดเป็นมาไร้ศักดิ์ศรีเราขอกินขี้ไม่ขอกินสุรา ไม่เคยเมามัวไม่เคยเมามัวกับสีกาไม่คอรับชันไม่สร้างปัญหาไม่ปรารถนาเงินทอง บางทีเราปีนอยู่กันข้างถนนขับรถมาไล่ชนหมาหล่นลงไปนั่งยอง บางคนอุบาทพาไม้มาหามพาไปทุ่มคลองคิดดูเสียใหม่โปรดได้ติดร้องหมาจึงมาร้องเป็นเพลงนะคุย เพลงแบบมามาหมอไม่กลับมาในวัดตุกยาวตุกตัว เออไปเซเว่นหน้าโรงเรียนจังหวัดไปใส่อะ ไปคุยทั้งหน้ากินดีว่า เออนี่ใส่เราอีตามที่เรารบจากเล่นนั่งตีร่องตีตามที่ทุกคุยอะไรฮะกันตั้งหน้าในตั้งหน้า หัวลงไปอยู่ในตั้งโบงลอยอยู่นอกที่ทุกคุยอะไรกันนักหน้าในตั้งหน้านี่มันยังอะไรดีอะแต่ทุกคุยทุกคุยอะไรอะหาอะไรอะหาหรุย รู้เลย แม่มกูเป็นมากกูอ่านกูเหนื่อยกูมั่งเลย เนี่ยจอกกับเพื่อนเลยมานี่จริงฮะ ก็ว่าร้านก็ว่า เกิดไปไม่ได้จูดมาแล้ว ไอ้ไร ชาเปียกเปียก ช่องช่อง ไอ้ไรอีป้า หัวแสนดีใจเมื่อปลอดภัย ก็บอกว่าดีใจไหม ว่าฉันดีใจเมื่อปลอดภัยในดีใจไหมเมื่ออยากไรต้อยแจก โอกาสนี้จากตานีซี ผู้ประกาศโกกองตัวตานี ชาวบุรีโอดังตั้งพระพาราสกันจากธานีสีพิรม อยากชื่นชมภูมิรินทร์ที่ให้จากทิ้นมา ขึ้นเครื่องบินกับเตอร์ โอกาสนี้จากปรางแปร ขึ้นเครื่องบินคอปเตอร์โอกาสนี้จากปรางแปรและบิดลันควารวบรัด โอ้แล้วมีจะจัดนี่ยายี โอ้แล้วมีจะจัดนี่ยาย เธอเชด ออกไปโชว์เบล ผิวขาวขาวทำให้เบานอนฝัน สีม่วงสีแดงน้องแปลงตาทุกวัน คนคิ้วกันอายมันคมเหมือนเขียว ใส่เสื้อก็แววกะเอ็นตาเว้นหนุ่มตั้งกลมกระชายชมใจสิ ถ้าลิปติกมายืนดิกันนิ้วเรียว ร่างเธอเพลียวเหมือนกับนางสาวไทย แล้วทองหูชอบใส่รูกว้างๆทั้งสองข้างก็น้องนางชอบใส่ และผมและเปล่ากระดำยาววิไลและรอยและไรก็เรียบรับดับดี ออกสามสิบสองก็เอวน้องยีบซ้ำสะโพกพองามโดวัดได้สามสี่ มีแต่กล่องใหญ่ๆแต่ไม่นาวีหน้าทามดีก็เธอยังมีเรือ คลองสั้นเรือยาวก็ยังเข้ามาได้น้องยอมให้ก็ไฟตายไฟนี้ หน้าตารกแรงก็เธอยังว่างเรือ นำขึ้นเฉียวเรือแต่ไม่เรือสักลำ โมสัมเภา เล่าเปตา สัมเภาเปตานิสัยไม่ข้ามาบังเรือช้างเรือปลาก็เธอยายแล้ว นำขึ้นเฉียวเรือแต่ไม่เรือสักลำยังแต่น้ำกับปริมปริมกว้างคองโอ้เกิดเป็นเศร้านอนเน่าใจ ใครจะช่วย พอเกิดเป็นเจ้านอนเน่าใจใครจะช่วยถึงรูปสวยไรคู่ชม เอ้ยพี่รมสอง หลายวันแล้ว ที่เราได้หนีออกมาจากพระนครศรีวิรมนะครับพี่ ความประสงค์ของเราอยากจะกอดคอกันตายกับเสด็จแม่เทพเทวีซะมากกว่านะพี่ ไม่รู้ว่าป่านชนียักษ์อัศกันมันจะทำร้ายร่างกายเสด็จแม่ หรือพี่น้องไพร่ฟ้าประชาชนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อะ ขอเดชะพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองทรงเมือง
ช่วยปกป้องเสด็จแม่และพี่น้องไพร่ฟ้าประชาชนให้พ้นผ่านจากเหตุการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ด้วยเถอะ เราไม่น่าที่จะเอาที่เอาตัวรอดหนีมาเลยนะพี่นะพี่โขมพี่ชาม
ก็ไม่รู้จะจำปลื้อนะครับ ก็ชื่อว่าเป็นเรื่องกรอโรคโจกรายขององค์ยิ่งเทพุทราถึงมาได้ไปกันนำของกระผมในโกมและก็คุณปอจำจึงเป็นทหารที่คอยรับใจ ส่วนตัวของพระองค์มาโดยตลอดแต่การมากันนี้ก็มาได้ไปกันนำในนำของม่อมแม่เทพเทวีจึงไอ้จรัสนี่การแต่งงานให้ผลป้านจากการแต่งงานจากไอ้ตันจอมยักษ์หัสกัน โอ้ยนี่เรากันนี่มาได้เจ็ดวันแล้วตอนนี้องค์นี้ก็ไม่ควรจะกลวนกลำรำพันให้มันมากจนเกินไปเอ้ยเพราะเดี๋ยวจะเกิดการเจ็บไข้ไม่สบาย เออนี่ในดงในป่านี่ไม่มีหมอที่อยากทราบไม่มียาที่จะพยาบาล โอ้ยกินเลยอะไรได้ที่นุกๆทำกันมั่งจะพอนะหนูไอ้องค์ยิ่งได้ตรงประยิ้มได้ตรงประเยี่ยมตรงประท้วนแต่มั่งเราทำอะไรกันดีอะพอ ให้พอได้องค์ยิ่งได้สบายประใจ เออว่าเราเล่นไพ่กันนะเว้ยลูก เล่นไพ่นั้นเบอร์มันการไพ่นั้น จนเล่นได้ปลือพอนู่นเด็กๆเล็กๆนัวบัวโอ้ดีบัวอามาบัวก็เต็มอยู่หน้าโรงนั่ง เล่นไพ่เบอร์มันการไพ่นั้น มันดีปลืออย่างที่การไพ่นั้นก็มันร่อนเด็กได้เหมือนกันเลยลูกเออในการไพ่นั้นร่อนเด็กได้ปลือเราพอไม่เห็นไงลูกร่อนเด็กได้รู้จักได้ทำได้สูงอืม ไปก็เหมือนเหมือนก็ร่อนเด็กก็รบคนที่ไงวะ นี่ก็รบคนที่ไงว่าปลือเราหกแต้มต้องก็รบเจ็ดแต้มเลยลูก เจ็ดแต้มต้องก็ต้องก็รบปกเป็ด ปกเป็ดก็ต้องก็รบปกเป็ดช่องแดง ปกเป็ดอ่าปกเป็ดช่องแดงก็ต้องก็รบปกเก่า ปกเก่าก็ต้องก็รบปกเก่าช่องแดง แสดงว่าปกเก่าช่องแดงไงแต่เพื่อนไม่ต้องก็รบเคยเร็วแต่อย่างที่ต้องก็รบหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนกันเลยลูกเออ ก็รบเลยหนึ่งเก้าหนึ่งบุมันแต้มเดียวหรอกแต้มเดียวลงเลยแต่หนึ่งเก้าหนึ่งมาไม่เล่นกันไปย่างห้วยกำได้อยู่ ไอ้ มัวมาเร็วจัด โอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งมาเล่นกันไปย่างห้วยไปจังตอนตุ้ง โอ้ยพอเรานี่คาดวุ่นจริงคาดวุ่นไม่เรื่องคาดวุ่นเหมือนกับเซเว่น มันเพื่อเราโลกคาดวุ่นมันเซเว่นคาดวุ่นหยิบเท่จั่วบงเลยพอ โอ้ยบ้าจะนี่พอเราเลยแล้ว อันกวยใจผิดไม่เป็นจำเบื่อได้เอามากว้างใช้ในวัด รูปหรือเราลงอาจารย์โยมบอกกูเลย โอ้ยอันไปตัดผมในลาดกินว่าน่าจังปรับเขาเอเชียงดังเล็กพอบอกว่าฮู้เขาเอกแล้วกูไม่ได้ทำที่กูไม่เที่ยเดินพ้น โอ้ยนกแก่ตายพอเราจัดนี่ทำไรให้พวกยิ่งได้สบายประใจกันมั่งนี่เออทำไรกันดีอันนี้
พี่คมทำอะไรเป็นบ้างเลยกะ
เออผมนี่เล่น อ่านายนั่งตาลุงครับ
อ๋อ นี่ในหนังตะลุงเหรอเนี่ย
พระเจ้าค่ะโอ้นั่นกูไม่รู้ที่นี่ว่าโลกูเป็นนายนั่ง แล้วมึงเชื่อนั่งเลยอะลูกผมน่ะนั่งโกมตะลุงเซเว่นป้า นั่งโก้มแต่ลุงเซเว่นไรอะลูกที่เชือนได้กี่บาทเก้าเซเว่นเม็ดนี่คิดว่า โอ้ยไม่นั่งเจียดพอเหลืองนั่งแล้วเก้าเซเว่นต้องยังแฮมเบอร์เกอร์แฮมชีสฟูดลงไอ้เพียนก็รู้จักปืนเลย เดี๋ยวกินเบรกเบรกก็จะโอ้ยก็รู้จักปืนทำใจได้โอ้ยก็ยังปืนเลย อะไรก็ว่า อินเทรนดุยมึงเนี่ย เสียงว่าอินเทรนบ่ อ๋อนี่มึงไหนนั่งเหรออ๋อไหนนั่งแล้วนัวอาจารย์บุญมาอาจารย์กูเล่นเขียนโกลนแต่งบทแต่งโกลนให้กูอยู่ แล้วมึงเล่นแนวน้อยอะลูกได้ตังปืนให้รับ เออไม่ว่าจะเป็นแนวตะลุงปันเตแนวตะลุงปันไม่กูได้ปืนนะได้ขาราดีนี่พอ โอ้ยเรา มึงไม่กลัวตกเนินตาเรา ไม่เกี่ยวทำใจแนวนั้นกูเล่นได้ปืนแนวที่ได้เบี้ยนึง อันเลยทำไมนั่งแต่เด็กกูก็เล่นปืนแนวน้อยอะลูกไม่ทำไมปูจันเกล ปูจันปูจันเกลน้อยอะลูกแต่มึงรู้จักปูจันเกลคาราคิดนู่นแหละพออ่าในในคืนนี้โบนอะไรนั่งหลงไม่วงจูเดินมีความรู้ไปมั่งอีดาวไอ้กวังอ่านั่งโพจันเกลนี่เป็นอาจารย์ของอาจารย์เกลียวน้อยเป็นอาจารย์ของนั่งคราวน้อย อาจารย์เกลียวน้อยเป็นอาจารย์ของอาจารย์จรุนน้อยวัวใจ อาจารย์จรุนน้อยวัวใจเป็นอาจารย์ของอาจารย์ทวีพรเทพอาจารย์ทวีพรเทพเป็นอาจารย์ของนั่งหลงมีวงชู นั่งหลงมีวงชูเป็นอาจารย์ของเอ่อนั่งอานนท์รุ่งโรจน์เตโปปี เป็นอาจารย์ของนั่งเจตรามีลา อันนี้นั่งบนนั่งบนนี่ก็ลูกศิษย์ลูกศิษย์นั่งเจตที่ปล่อยเป็นยานี่นะโบราณ เออโบราณนี่มาใช่อาจารย์ปูจันเกลเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแนวโบราณแบบปูเคยเล่นไว้ พอแล้วมึงเล่นเป็นเนี่ยลูกอ๋อป้านกูจะลงปันเตนลูกศิษย์อาจารย์วิ่งกันเลยนี่ โอ้ยปูจันเกลแกมีศิลปะเวลาแกบอกเรื่องแล้วพอกินมันโอ้ยน่าควังเลย กินเลยกันนะพอแกบอกเรื่องแล้วร้อยเออสวัสดีลูกลูกลานลานเออเออคืนนี้มาชมนั่งโปจันแก้วกันลูกเออ เออนั่งเลิกเลวต่อเช้าแล้วบ้านไปสร้างคุณงามความดีกันลูกเออช่วยแม่เอาหัวข้าวขอกเอาเรือนหัวเออช่วยทำปัดกวาดทำอาหารหุงข้าวให้พ่อให้แม่ได้กินกันลูกเออแล้วบ้านไปสร้างคุณงามความดีกันเลยนั่งโปจันแก้วคืนนี้แล้วลูกเออ โดยจะโดยเฉพาะเด็กบ่าวๆลูกเออเราเป็นบ่าวนี่ให้รู้ไว้กันว่าตามใจทำอะไรเราจะต้องมีพ่อมีแม่ไม่ว่าจะไหว้เมียก็ต้องมีพ่อมีแม่ เออไม่ใช่เราเหยียดหัวไปได้โย่ <laughs> โอ้ยปนั้นเรา แกบอกเรื่องร้อยโอ้แกบอกเรื่องไปปรางแกวัวไปปรางเออโดยเฉพาะโลกโลกเจ้าเจ้าโลกเออ เออเลยนั่งโพจันเกลคืนนี้เราอย่าลับเลยติติล่าวัดโลกเออพระมาดีเย็ดเนาะ พี่นี่มันจะพี่ โอ้ยเราแกว่าบดแล้วโอ้ยมีซะดิเขามายาบในวัดไม่ใช่กูนี่นั่งโพจันเกลนี่บอกมาตูนั่งหลงมีพลือแกว่าเอง โอ้ยเราแกว่าบดแล้วจ้าเด้คิดว่าโอ้ มารู้บงลูกน้อยไม่กว่านั่งหลงมีวงจูโลกเป็ดบงเจียงตำโลกเกตำไปเลยคิดว่า โพแรงทองช่องขวาขึ้นนิดนิด เรายกเจ้าชายบุญยฤทธิ์ ลูกหลานเอ๋ยสิรือสี เอ้ยร้อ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 ยเนี่ยนั่งปัจจัยลุงไงลูกมึงอ่าเล่นแนวแบบนั่งร้อยได้มั่งนั่งรุงกว่าจอมปุ่นปานเด็กอาจารย์รุ่นเราตีตับอยู่แต่เด็กเล่นได้ไหมกูว่าเพราะว่ากูเล่นได้ นั่งรุงกว่าหรือกูเล่นไหมกูเล่นนั่งแทบเด็กเกียดนั่นแหละไอดอลกู อ๋อเราเออนั่นแหละตัวอย่างของนั่งธุรกิจน้อยลูกตรงบันเทิงจังหวัดตรังอ่าตัวอย่างของอาจารย์เทวีพรเทพในการนำลีลาตัวตลกมาใช้ โอ้แล้วแกบอกเรื่องแล้วร้อยอยู่เลยโอ้นั่งนวมเราวัด โอเคชื่อนั่งนวมเว้ยแห่งเดียวกันเลยกับนั่งรุงกว่าจอมปูนปันเหมือนแกบอกเรื่อง พี่น้องที่เคารพกระผมนั่งรุงกว่าจอมปูนปานคืนนี้มีความจำเป็นว่าอยากที่จะแสดงเรื่องไหมแต่ปรากฏว่าในจังรูปก็ยังทำรูปยังไม่เสร็จก็จำเป็นอยู่เองที่จำเป็นจะต้องนำนวนิยายเรื่องเก่าๆมาเล่าสู้กันกว้างเต้นกันอยู่ตีคืนนี้ก็จะจะก็น้อมนำนวนิยายที่จะมีชื่อเรื่องว่า พวกแก้วเมียขวัญ เออดาราพรวิญญาณเธอจะอยู่ที่ไหน พี่จะนำเรือนร่างอันไร้วิญญาณของเธอไปยังพระนครเฮียงสอ <laughs> มันจะพี่ เนี่ยนั่งแต่ตรงกล้าเลยลูก นู่นบ้านของนั่งเกตราเมล่าบ้านของมือกี่บด อ่านู่นอีตุงอีคนมือเบสนู่นมาแต่กวนเนี่ยนู่นตรงกล้ามึงเล่นแมวเนี่ยตรงกล้ามึงเล่นมันนั่งไรมั่งอะลูกโอ้จะนั่งตรงกล้าตรงอาจารย์นักดินจ่าทองเลย ฮันเลยไอดอลผมเลยเลยเด็กจะไม่จงทริปเป็นตัวดัดก้าวดำนู่นโอ้ยร้อยใจเลยนั่งอาจารย์นักดินเรา โอ้ยลาวาดบอกเรื่องนี้ก็มีศิลปะน่ากว้างกินว่าวกจงทริปจะไม่เด็กเราเยียดเยียดเดี๋ยวโอ้ย ร้อยแล้ว เออข้าพเจ้าก็นั่งนักรินจ่าทองซึ่งเป็นแห่งจากจังหวัดสงขลา เออก็นี่หมายถึงว่าขอทำความเข้าใจสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มาเล่นนั่งสักนิด นั่นก็รับคือว่าไม่ถึงว่าการเล่นนั่งนี่แน่นั่งเป็นคนที่ต้องใช้สมาธินะ เออนี่เราก็เล่นกันตรงก็ต้องความเข้าใจกันไว้ก่อนคือถ้ายีลบบานลมไรก็ค่อยเราไปเยียบเยียบกันว่ามันนั่นแหละ นี่อะไรหลังคนพวกลูกว่าไปไปไอ้บ่าวยกขึ้นลมเร่น อันนี้นะนั่งมันเสียอารมณ์ ไอ้ตารถเครื่องรถไรก็ค่อยรุ่นไปตามตีหน้าวัดเนี่ยตามตีหน้าโรงหนัง อันนี้บอกเคยตารถเครื่องไหนนั่งซะว่าใจมันเหี่ยวก็ไปเลย คืนนี้ ก็จะสักเนื้อ นวนิยาย หอบหอบแกนี่ของ ที่ใจมีชื่อรางวัลตามรอยพระพุทธบาท อันนี้อยากจะเป็นเป็นหนึ่งรูปใดขอเชิญทำความเข้าใจในโอกาสนี้จากข้าพเจ้าในโอกาสนี้เป็นต้นไป
เออพี่โถพี่โนนุ้ยพี่เนยเราก็ เรือแตกแล้วก็ได้ล่องลอยคออยู่ในท้องวารีหรือท้องทะเลอย่างนี้ก็เป็นเวลาเกือบอาทิตย์ก็ไปเต็มๆแล้วนะพี่ เราจะต้องเอาเรือนร่างไปต้องมาเป็นเหยื่อของกุ้งหอยปูปลาที่อย่างแน่นอนว่านั้นเถอะนะ
นั่นนั่นนั่นแหละครับองค์ชัย นู่นเลยไอ้ถิงกันหน้าสีแต่เทเลยมันไปเลยไอ้เนื้อนู่นก็อีไต นู่นเลยไอ้ตัวไอ้โตนู่นย่าจอกอีไตโอ้แล้วก็นั่นอีไตอย่างย่าจอกเลยนู่นเลยโกโคนมาอยู่ทนุดูเลยดูเลยไอ้โตดูเลย
นี่กูซาแต่คนมานี่กูไม่ได้กินข้าวเจ็ดวันแต่คนมานี่ซาแต่กูอีเชียงมันตกนุ่นเนี่ยกูเลย
ยังอีไตอยู่เลยมันยังเลยคนมาเป็นหลงนุ่นอยู่เลย
หมูนางนวลเป้าบินเนี่ย ยังบินวอนเนี่ย
ใช่เรา
ครับเออพี่หนูนี่เขาเห็นว่าหมูนางนวลที่กำลังปกโผบินนี่แสดงว่าเราที่กำลังจะเข้าอีกฝั่งเข้าไปทุกขณะแล้วแล้วเส้นดีใจอ่ะ
เอ้ย รวยจริงเหมือนอาจารย์นักรินเลยพี่ อย่ารวยแล้วจึงนั่งในยุคปัจจุบันนะลูก โอ้เล่นนะดีเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคนเดี๋ยวนี้ก็อย่างการอย่างงานก็ได้รับมั่งจ้อต่อโพดเออกำนันบีเราอย่างงานได้ติดต่อมั่งเออนั่งยุคปัจจุบันแต่ว่างานน้อยวัยรุ่นมากก็เราเล่นสไตล์แบบนั่งเหยียดนุยเลยโอ้แล้วมึงเล่นเป็นไงลูกแล้วเพื่อนเล่นไม่เป็น อันเลยปอกลือผมแล้ว เพราะมันเป็นเกลือกับจ้อต่อวงลูกเบาเคยเลย เออว่างนี้ก็เป็นจำทอนแล้วจ้อต่อ โอ้รอยอยู่เลย